รถ Honda นะคะ มาด้วยอาการ ความร้อนขึ้นสูง แอร์ไม่เย็นนะคะ หลังจากล้างล้างตู้แบบไม่ถอดนะคะ ความเย็นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำของรถ Honda นะคะ
รถ Honda นะครับ เข้าซ่อมตอน เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ เปิดพัดลมสปีดสี่ปรับน้ำยาแอร์เย็นจัดนะฮะ รถรุ่นนี้ไม่มีกรองแอร์มานะครับ ภายในรถก็มีแต่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวเราจะล้างแบบไม่ถอดแล้วก็เจาะใส่กรองแอร์ให้นะครับ ในรถแอร์เย็นอยู่ สิบสี่ องศานะครับ ค่าความร้อนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งสองตัว
ไม่มีกรองแอร์มานะคะ ช่างได้ทำการเจาะ ช่างได้ทำการฉีดโฟมฆ่าเชื้อให้นะคะ หลังจากเจาะกองฝุ่นเรียบร้อยนะคะ ช่างทำการใส่กองฝุ่นพร้อมฝาปิด